วันนี้วันดีครับวันดีของเด็กๆคือวันเด็กแห่งชาติวันนี้เด็กเต็มร้านเลยนะครับ มากันขลักขลุยเลยนะมากันเต็มร้านทั้งเด็กทั้งแม่ของเด็กและก็ผู้ปกครองรวมถึงครูกันและครูพามาเด็กมาแต่งหน้ากันที่ร้านวันนี้สำหรับเด็กบางคนก็ไม่รู้ตื่นแล้วไหม นั่งนิ่งไม่เล่งไม่พูดไม่จา <laughs> ไม่แรงไม่พูดไม่จาได้เลยนะเราก็แบบ แลกแล้วนะ <laughs> แม่ก็นั่งเชียร์อยู่ข้างๆว่า โนตูกนั่งนิ่งๆนี่นะลูกนะเดี๋ยวช่วยๆนะเดี๋ยวได้ไปโรงเรียนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ให้ทั้ง2,000วันนี้วันเด็ก <laughs> ก็สนุกดีนะแต่งหน้าเด็กๆนะเด็กๆก็มีความสดใส อะไรเดียงซ่านะ เหมือนกันแล้วก็เหมือนจับปูใส่ดอง <laughs> คนนั้นพันนี้คนนี้พันนั้นอยู่กันไม่ค่อยแหน่งเลยนะสำหรับคนไหนที่อยู่แหน่งๆนี่ก็แต่งสวยแล นะคนไหนมีสมาธิดีอยู่เหน่งนี่แต่งออกมาสวยแต่ถ้าคนไหนที่ว่าอยู่ไม่เหน่งไม่เหน่งกัน ว่าอีแต่งเสร็จหน่อย เหนื่อย แล้วตอนนี้นะก็แต่งแค่อีเซตกันทุกคนแล้วนะครับ ก่อนจะจากไปในคลิปนี้ก็ขอให้เด็กทุกคนนะครับเติบโตมาอย่างมีคุณภาพเป็นเด็กดีของสังคมและของใครๆหลายๆคนนะครับเติบโตมาอย่างฉลาดนะแล้วก็รู้จักเรียนรู้เพื่อที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะครับบ๊ายบายแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ